หน้างานกาญจนบุรีนะฮะเป็นพื้นที่ทำ โป๊ะลอยน้ำนะฮะ นี่ครับ และนี่คือโป๊ะลอยน้ำครับผมนะครับนี่ครับ เราทำกันสดๆตรงนี้เลยนะฮะใครอยากได้โป๊ะลอยน้ำนะครับแจ้งผมมาได้เลย เห็นไหมฮะ มีโป๊ะลอยน้ำแล้วก็มีถังเก็บน้ำนะฮะเราทำกันแบบสดแบบนี้เลย นะครับผมเห็นไหมฮะ นี่ พอดีนะฮะทุกคนอย่าคิดว่าผมทำแต่ถังฉีดโฟม นะฮะเอาไว้ทำแพลอยน้ำเรารับผลิตนะฮะเป็นแพลอยน้ำสำเร็จรูปแบบพรีเมียมได้อีกด้วย นะครับผมและนี่ท่านผู้ชมจะอยู่ เห็นตรงนี้คือหน้างานของการทำนะฮะ ถังเก็บน้ำนะครับเห็นไหมน้ำถังเก็บน้ำ โอ้กี่หมื่นลิตรไม่รู้แหละตอนนี้ฮะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ไปรวมถึงนะครับโป๊ะ ลอยน้ำ แบบนี้ครับ นะฮะ ดูเนื้องานโป๊ะลอยน้ำครับ เห็นไหม นี่การเก็บงานนะครับก็จะดูที่การเชื่อมนะครับผมนะดูการเชื่อมนี่โป๊ะลอยน้ำมันแบบสดๆเลย ใครอยากได้โป๊ะลอยน้ำแล้วก็แพลอยน้ำสำเร็จรูปนะฮะมีงานเข้ามานะครับให้ผมทำแพ ลอยน้ำนะแบบพรีเมียมนะครับ นะที่เพชรบุรีนะฮะแจ้งไว้เลยนะใครที่อยากจะให้ผมทำก็แจ้งมาได้เลยนะเพราะผมมีช่างที่ชำนาญการนะครับ แล้วช่างเนี่ยเราจะต้องอยู่นะฮะประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับผมสำหรับการทำงานงานเชื่อมพวกนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ เห็นไหม นะเชื่อมมากี่เดือนแล้ว
โอ้แต่ว่ามัน นั่นก็ง่ายครับ
ฮะ
เนี่ยแหละ
กี่เดือนแล้วเนี้ย
อันนี้ไม่เริ่มได้3-4 เดือน
3 เดือนแล้วนะ
ไม่ถึง
เดือนกว่า งานเชื่อมมันจะจ๋าเลยอ่ะ นะมันจะจ๋าเลยงานเชื่อม
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่พวกอะไร
หนักกว่า ถ้าโป๊ะไม่เท่าไหร่ ครับ
ถ้าเกี่ยวกับพ้นแล้วก็หนักหน่อยเน้น ไว้ใช้เครื่องใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นรูไม่ได้เป็นรูเป็นเรื่องอ่ะ
ครับ
ฮะ อันนี้จะเป็นโป๊ะลอยน้ำนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ทำกันแบบสดๆเลยนะฮะใครอยากได้โป๊ะลอยน้ำนะฮะ ก็ดูกันนะฮะ อันนี้ขนาดของโป๊ะลอยน้ำอยู่ที่7เมตร50คูณ14เมตรครับผมนะยาว14เมตร นะครับ ท่านชมคงจะเห็นนะฮะกับตาเลยนะครับว่าผมนะฮะก็รับทำเช่นกันนะฮะฝากแชร์ด้วยนะฮะฝากไลค์ฝากแชร์กัน นะครับผมเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ดูครับ นี่ครับ ไม่ค่อยได้เห็นกันหรอกครับนะฮะงานเราจะไม่ค่อยได้โชว์ออกไปเท่าไหร่นะแต่เห็นว่ามีการดูนะฮะวิว ในคลิปช็อตของผมนะฮะอยู่ที่23ล้านเมื่อวานนี้นะครับ วันที่8เดือน8 2568นะวันนี้ผมก็เลยมาโชว์งานทำโป๊ะเลยครับ นะฮะ เป็นโป๊ะลอยน้ำนะครับฝากแชร์กันด้วยนะฮะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม นะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้ดูช่างเชื่อมครับผม เป็นโป๊ะลอยน้ำนะครับขนาด7เมตร50คูณ14เมตรนะครับผม เราทำกันแบบสดๆตรงนี้ครับผมสวัสดีนะครับผม ไม่ร้อนหรอกครับ ถ้าร้อนไม่ได้เงินร้อนครับนะฮะ อันนี้เราร้อนแล้วเราได้เงินเนี่ยอย่าไปร้อนนะครับ อันนี้จะเป็นทางโป๊ะนะฮะอันนี้เป็นโป๊ะลอยน้ำนะครับผม นะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถังเก็บน้ำนะฮะเราทำส่ง2จังหวัดนะ ส่ง2จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งอันนี้ทางเป็นทางภาคใต้2จังหวัดเลย นะครับผม ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะฮะ เราไม่ได้แค่ทำถังฉีดโฟมเฉยๆนะฮะตอนนี้เราขยับขึ้นมาทำโป๊ะลอยน้ำด้วยนะครับผมแล้วก็ทำโป๊ะ ทำแพสำเร็จรูปแบบพรีเมียมด้วยนะครับนะเป็น มีสระน้ำมีห้องครัว มีโต๊ะพูลมีห้องปาร์ตี้นะฮะมีบาร์น้ำนะฮะ แบบ แพพรีเมียมนะฮะใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อได้เพราะผมได้ ช่างระดับที่นะฮะพรีเมียมมาทำงานด้วยกันเนี้ยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมนะก็ต้องหายากพอสมควรนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่แบบว่าอยากได้ช่างที่ไม่เทนะแล้วก็ไม่จุกจิกแล้ว take care งานหน้างานมีการไลฟ์สดตลอดต่อเนื่องนะเหมือนผมเฮียบอมจ๊กมกเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อผมมาได้นะผมก็จะเป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดครับผมนะฮะเพราะลูกค้าเป็นเนื้อคู่ของเรานะครับ นะฮะ นี่ครับนี่คือโป๊ะเลยนะฮะเนี่ยโป๊ะลอยน้ำเลยนะฮะ แล้วก็ สมาชิกที่เพชรบุรีนะจะให้ผมทำแพแบบพรีเมียมเนี่ยก็ขนาดประมาณนี้ นะ กว้าง7เมตรยาว14เมตรนะครับผมนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้ เนี่ยครับ ดูกันนะฮะ เห็นไหมฮะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมนะกดไลค์กดแชร์โอ้โหตัวดำเลยผมนะฮะ นี่ครับเนี่ยโป๊ะลอยน้ำนะครับโป๊ะลอยน้ำ รับน้ำหนัก นะโอ้โหได้ 30-40 คนขึ้นไปเลยนะครับนะฮะน้ำหนักได้เยอะๆเลยแน่นๆเลยเพราะเป็นพื้นที่ตรงเนี้ย ถ้าเป็นพื้นที่ตารางเมตรก็หมด93ตารางเมตรก็ยืนได้โอ้โห 40-50 คนบวกบวกนะครับผมตรงนี้ นะครับผมนะฮะ อยากให้ทำโป๊ะลอยน้ำนะครับก็สามารถทักมาได้เลยนะครับผม <coughs> หรือแพลอยน้ำแบบพรีเมียมนะฮะ แพลอยน้ำแบบพรีเมียมเราก็ทำได้นะครับผม ดูครับ บอกขนาดมาครับนะ แค่แจ้งขนาดมาเราก็ทำเป้าหมายที่เราทำหน้างานก็ได้นะครับหรือมาทำที่พื้นที่ที่เรามีพื้นที่ของเราเองเนี่ยก็ได้แล้วก็ส่งให้กับลูกค้านะครับผม นะฮะ นี่คือโป๊ลอยน้ำนะครับ แล้วนู่นก็ถัง อันนั้นถังเก็บน้ำครับ นะ ฝากท่านผู้ชมหลายๆท่านด้วยนะครับนะฮะที่สนใจนะฮะอยากได้แพลอยน้ำนะฮะแบบสำเร็จรูปนะแบบพรีเมียมนะติดต่อผมมาได้เลย นะผมเฮียบอมจ๊กมกพร้อมที่จะให้บริการแล้วก็ไปไลฟ์ที่หน้างานให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับผม เห็นไหมฮะ ต้องการถามอะไรถามได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีนะฮะเพื่อนๆพี่น้องนะครับ หลายคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็น มาดูหน้างานในงาน ยัดถังฉีดโฟมของเรานะขอบพระคุณมากเลยมีคำถามเยอะแยะเราก็ตอบให้กับทุกคนเลยนะครับ ไม่มีเว้นนะฮะ ใครที่แบบไม่เข้าใจอะไรนะอย่างถังฉีดโฟมเนี่ยทำไมไม่ยัดตั้งแต่ข้างบนแล้วลงไปข้างล่าง ผมตอบไว้เลย มันลงไม่ได้นะครับ เหล็กมันบาง ถ้าคุณไปถลายจากพื้นบนแล้วลงไปน้ำเนี่ยเหล็กฉีกครับผม นะครับ เพราะนั้นเราอยู่บนน้ำครับ ไม่อยู่บนบก เราก็ต้องทำอะไรที่แบบว่าให้มัน safe safe หน่อยนะฮะถ้าเหล็กฉีกมาเราทำใหม่เราต้องนำทำ มาเชื่อมใหม่เนี่ยเหรอมันไม่ใช่เรื่องนะครับผม แล้วทำไมถังถึงไม่รัดเชือกมีคนถามทำไมถังถึงไม่เอาเชือกรัด ไม่ต้องครับ เทคนิคของเรานะที่เราทำเนี่ยนะเราใช้เหล็ก2ชั้นนะ31กับ21เนี่ย นะประกบกันแล้วก็ยัดถังแรงดันมันก็ขึ้นแล้วนะครับถังไม่มีดิ้นออกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีถามอีกว่า ถังทำไมต้องมี1ขอบและ2ขอบ1ขอบเนี่ยนะถ้าให้เราไปทำฐานเหล็กเป็นฐานแพนะฮะมันเป็นเทคนิคของบริษัทเราเนี่ยใช้แค่ขอบเดียวพอแล้ว เพื่ออะไรเพื่อทำการ maintenance ได้ง่ายนะ maintenance ได้ง่ายนะไม่ต้องมาแบบโอ้โหพอเสียแล้วเอาออกยังไงยังไงไม่ได้นะครับเรา maintenance ง่าย เราใช้ขอบเดียวพอแล้วทำฐานให้มันอยู่ในเทคนิคของบริษัทเรา แต่ถ้าท่านผู้ชมเอาไป2ขอบทำไม2ขอบบางคนไปเจอช่างแบบว่าไม่ได้ทำประจำอะไรนึกออกไหมก็ต้องเอาเชือกรัดถังนะนี่การ maintenance ก็จะยาก นะครับ ราคาก็เลยแพงขึ้นมาอีก เพราะว่าความหนาของถังฉีดโฟมเนี่ยมันอยู่ที่8มิลความหนาของมันนะมันก็เลยแบบว่านะเวลาที่รัดถังมันจะอยู่ใช่ไหมแต่เนี้ย ไม่จำเป็นแล้วนะครับ เราใช้เหล็กที่เป็นเทคนิคของเรานะในรูปแบบของเราใช้ถังแค่ขอบเดียวก็พอแล้ว วันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะก็ฝากด้วยนะฮะจากโป๊ะลอยน้ำนะฮะโป๊ะลอยน้ำนะใครที่สนใจอยากทำโป๊ะลอยน้ำแล้วก็ถังเก็บน้ำแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ผมเฮียบอมจ๊กมกขอการันตีครับงานของเรามีคุณภาพและช่างหายากมากนะกว่าจะได้ช่างดีๆนะครับ ช่างทางน้ำหายากครับ ช่างทางบกหาง่ายครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมนะฮะเปิดมิตรภาพที่ต่อกันครับ ตึกยังรู้พังนะครับ สตังค์ยังรู้หมด แต่ไมตรีอันสวยสดไม่มีหมดเหมือนสตังค์ครับมิตรภาพที่ดี ผมเฮียบอมจ๊กมกขอการันตีครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
แบตสะอาด แบตสะอาดเลยอ่ะ แบตหอมกว่าหอมจะสบายอ่ะ